อย่างแรกเดี๋ยวผมจะให้ดูถึงการใช้งานของมันก่อนนะครับ คือมีหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันสามารถทัชได้ไหมมันจะสแกนหน้าเราได้ไหมโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้คือปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็ใช้เป็น iPhone นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมก็สแกนหน้าเลยนะครับ ก็จะได้เห็นเห็นเห็นภาพกันไปเลยเนาะเดี๋ยวปิดก่อน โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะทำการสแกนหน้านะครับ เนี่ยเปิดได้เลย เห็นไหมชัดเจนนะครับ แต่ว่าต้องเอามาใกล้หน่อยนะ เพราะว่ามันอาจจะติดตรงนี้นะครับ ก็คือมาใกล้ๆหน้านิดนึงเนาะเพราะว่ามันอาจจะแบบถ้าตามปกติอย่างเงี้ยมันอาจจะสแกนได้เลยแบบไกลๆนะครับ แต่นี้ต้องมาใกล้หน่อยเนาะแล้วก็ในส่วนของการทัชหน้าจอเนี่ยคือได้ตามปกติเลย เห็นปะก็คือใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครแบบรับออเดอร์นู่นนี่นั่นก็กดกดแตะเอาได้เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมอ่า อันนี้คือแค่เป็นตัวอย่างนะ ก็คือสามารถใช้งานได้จริงๆเนาะส่วนอุปกรณ์ที่อ่ากดตรงนี้เพื่อปิดจอได้เลยนะครับ แล้วส่วนอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ต่อกับมอไซค์นะ อันนี้ผมเอาให้ดูก่อนนะครับ ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้ อ่า จากนั้นก็เอาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาเนี้ยหมุนต่อได้เลย เห็นไหมชัดเจนนะครับ แล้วส่วนไอ้ด้านนี้ก็เอาไปใส่ที่อ่าตรงกระจกรถได้เลยนะครับ หน้าหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อย่างนี้ได้เลย อ่า อันนี้คือสำหรับในการใช้งานเนาะ ก็เรียกง่าย ๆว่า เอาแบบจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ใกล้หน้าฝนแล้วนะ แล้วผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเหมาะอย่างมาก <laughs> คือเนื่องจากว่ามันกันแดดกันนู่นนี่นั่นหมดเลยทีเดียว อย่างบางผมเห็นบางบางคนก็คือไปใช้แบบที่อย่างเงี้ย เรียกเรียกว่าเป็นอ่าฟิลฟิลฟิวเจอร์บอร์ดเออนึกกำลังนึกชื่ออยู่ เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแบบใช้อย่างเงี้ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ครอบคลุมนักนะครับ แล้วก็ถ้าโดนน้ำหรือฝนตกมาทันทีก็คือมือถือคุณเสียได้เลยนะ แล้วก็มือถือเครื่องมันหลักพันนะครับ ส่วนอันนี้มันแค่หลักร้อยกว่าบาท ผมว่ายอมซื้ออันนี้เพื่อใช้งานดีกว่านะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็แน่นด้วยนะฮะ เวลาหลังจากที่ใส่ไปแล้วอ่ะ ผมเลยมองว่าใส่แบบนี้อาจจะดีสักกว่า อ่า อันนี้คือแค่ความเห็นส่วนตัวนะ ส่วนใครจะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดหรือว่าจะไป adapt เป็นอย่างอื่นก็ได้ ก็อันนี้แล้วแต่สะดวกแล้วนะ แต่อันนี้คือเรียกว่าเป็นสินค้าที่ทำมาสำหรับเฉพาะเอาไว้ใช้คนขับ Grab และเป็นมือถือต้องคอยดูแผนที่ตลอดเวลาดังนั้นยังไงตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกว่าและตอบโจทย์กว่าเท่านั้นเองเนาะส่วนเรื่องการกันน้ำเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะป่ะไปดูกันครับ ขั้นตอนในการทดสอบนะครับว่าถ้าโดนน้ำแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปข้างในไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดน้ำสดๆให้ดูเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวดูดูกันได้เลยนะครับ อันนี้กรณีว่าเหมือนฝนตกนะครับ อ่า โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมแกะดูนะ ก่อนแกะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับ ว่ายังทัชได้ตามปกติ นี่เลยนะครับ ทัชได้นะ เออ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนปึ๊บอ่ะทีนี้ดูว่ามือถือเปียกไหม เห็นปะไม่ไม่มีเปียกเลย ก็ถ้าหากใครชอบนะครับใต้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถกดสั่งได้เลยเนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่ร้านผม คนเดียวเท่านั้นร้านอื่นก็สามารถสั่งซื้อได้เอาที่สะดวกนะ ถือว่ามารีวิวให้เห็น ส่วนอันนี้ที่ใช้อยู่นะตอนนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ หน้าจออยู่ ห้าจุดห้า ใส่ได้ปกติแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือด้วย เนี่ยยังเหลืออยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมกดได้เลยนะครับ เหลือได้เลยก็เอาง่ายๆว่า หก นิ้วก็น่าจะใส่ได้แบบไม่มีปัญหาเนาะ ส่วนถ้าใครใช้เป็นพวก iPhone สิบสาม หรือว่า สี่ นิ้ว ห้า นิ้วอะไรแบบนี้มันใส่ได้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ คืออย่างนี้ครับ อันนี้เอาให้ดูก่อนนะ ปุ๊บรูดสุดแล้วก็ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นแบบนี้เห็นป่ะ มันเป็นแบบล็อกอย่างเงี้ยครับ อ่า เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เลย ดังนั้นในการใส่นะครับ ก็เอาง่ายๆเลยครับ ใส่เข้าไปนะ เนี่ยปุ๊บก่อน จากนั้นก็ เห็นป่ะ คือมันเป็นตีตุ๊กแกครับ เนี่ย แล้วก็ปุ๊บ เนี่ย อยู่ละ ส่วนที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ เออ คือมันก็มีเท่านี้แหละ ก็คือหลักๆคือใส่มือถือเนาะ เสร็จก็ปิดแล้วก็พร้อมใช้งาน อ่า ก็เป็นดังนี้ละกันนะครับสำหรับตัวใส่มือถือสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ ถ้าใครขับแก็บตัวนี้ควรมี